สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูดาวนะคะ
แล้วก็คุณครูพี่เกดค่ะ
วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาสรุปเกี่ยวกับหน่วยโครงการระยะที่หนึ่งนะคะของระดับชั้นอนุบาลสองทับสองค่ะ
หนึ่งค่ะ ค่ะ และถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังสรุปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เลยค่ะ เรื่องวันที่หนึ่งนะคะเด็กๆ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์เดิมที่เด็กๆเคยพบเคยเห็นเคยเจอในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็มาถ่ายทอดเรื่องราว ผ่าน Google Form นะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างหลากหลายกันไปสามารถดูได้นะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในวันที่สองนะคะ ก็คือสิ่งที่เด็กๆอยากเรียนรู้ค่ะ เด็กๆก็ได้ส่งคำตอบที่หลากหลายมาให้คุณครูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่ามีคำตอบยังไงบ้างค่ะ
วันที่สามก็จะเป็นการลงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่เด็กๆอยากเรียนรู้นะคะ ซึ่งเด็กๆตอบคุณครูกลับมาก็จะมีปลา หมู ไก่นะคะ ซึ่งเด็กๆตอบปลามาจำนวนแปดคน หมู สามคน ไก่ หกคน สรุปได้ว่าเด็กๆให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องปลามากที่สุด เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยโครงงานเรื่องปลากันนะคะ
ค่ะ ในส่วนของวันที่สี่นะคะ ก็จะเป็นประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับปลานะคะ ก็จากที่เด็กๆนะคะ ได้สรุปเกี่ยวกับเรื่องที่เด็กๆอยากเรียนรู้นะคะ ในวันที่สามแล้วนั่นก็คือเรื่องปลานะคะ ด้านหลังของคุณครูนะคะ ก็จะเป็นคำตอบเกี่ยวกับประสบการณ์เดิมเรื่องปลาที่เด็กๆตอบมาให้คุณครูกันค่ะ
ที่ห้านะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่เด็กๆอยากเรียนรู้เกี่ยวกับปลานะคะ ซึ่งเด็กๆก็ตอบคุณครูมาหลากหลายมากมายนะคะ ตัวอย่างเช่น อยากรู้เกี่ยวกับชนิดของปลา อยากรู้เกี่ยวกับเมนูอาหารที่ทำจากปลาเป็นต้นนะคะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้โครงการระยะที่หนึ่งนะคะ ห้องอนุบาลสองทับสองของเรานะคะ สรุปกันแล้วว่าเราจะเรียนรู้กันในเรื่องปลาค่ะ
แล้วพบกับการเรียนรู้เกี่ยวกับโครงการระยะที่สองกันนะคะเด็กๆ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านสำหรับการให้ความร่วมมือในการตอบคำถามนะคะ ผ่าน Google Form นะคะ แล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูดาวและครูเกตต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย